โอเคครับผมปะมาลุยกันอย่างต่อเนื่องเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าเราจะต้องปิด job ได้แล้วแหละ นะสำหรับเกม Sniper Elite ห้า นี้นะครับผมไปปิดโปรเจกต์ดีกว่าเนาะเอ่อ เนี่ยสุดท้ายแล้วอะ final แล้วอะนะถ้าไม่มี ดาวเดียวเองเหรอ โอเคไม่เป็นไร อ่าผมมาอัพ skill ให้มันเต็มๆไปเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้เรา เหลือแค่อันนี้ละ มันมันเต็มจนไม่รู้จะเต็มยังไงละนะ <laughs> มันเต็มแบบโคตรๆ ส่วนพวก เอ่อ กระสุนเหรอปลดล็อกอะไรมา แมชคือเสียงดังขึ้นแต่ว่าแรงขึ้นโคตรๆเหมาะกับการยิงระยะไกลใช่ไหม อืม รอบนี้เราเราก็น่าจะใช้กระบอกนี้แหละนะทุกคนกระบอกอื่นยังไม่ได้ปลดไว้ไปนอกรอบแล้วกันนะครับผมผมรู้สึกว่ากระบอกนี้ โอ พี โอ พี สุดๆละ นะอันนี้ส่วนตัวเลยส่วนตัวอันนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นแค่กระสุนเนาะที่ปลดขึ้นมาซึ่งเราต้องการความเงียบไงเพราะเราคือ The Shadow The Shadow มันจะมายิงโป้งเปี้ยงป้างได้ยังไงใช่ไหมอุ้ยแมปนี้ดู ดูแป๊บเดียวไหมถ้าแป๊บเดียวก็คือถ้าแป๊บเดียวคือแป๊บเดียวอะ <laughs> ไปลุยเลยดีกว่าระดับความยาก hard เหมือนเดิม Sniper Elite
Operation Kraken is finished. The Nazi plan for an attack on America is over. But Moeller, slippery bastard that he is, escaped Saint-Nazaire. We've tracked him back to Chateau de Berengar, and I've got a bullet with his name on it.
ดีนะ บอสตัวสุดท้ายของเรา มันกำลังจะหนีหรือปะรู้สึก เพราะตอนนี้โปรเจกต์มันเละเทะหมดละ นะมันต้องหนีแหละ ก็ตามฉบับนะทำลายหลักฐานทำลายข้อมูลทุกอย่างทิ้งซะ แล้วเราจะต้องตามไปเก็บงานนะครับผมทุกคน มันคือหัวหน้าโปรเจกต์อะเนาะ
Got him. <laughs> Getting ready to cut and run like the weasel he is.
It is quite some distance, Fairbairn.
ซึ่งถ้าเกิดตัวการยังอยู่
Watch this.
โครงการมันก็เกิดขึ้นได้ เรื่อยๆใช่ไหม เฮ้ย ที่นี่มันที่เดิมเลยนะ ผมจำได้ เนี่ยปราสาทที่มันวาวุ่นนั่นกันอะผมจำผมไม่แน่ใจนะว่า part ที่เท่าไหร่ที่เราที่เราเล่นอะไอ้ mission อันเนี้ย นี่ดูได้เลยดูได้จากแผนที่คือแผนที่มันเต็มงี้ใช่ไหมไอ้ part ภารกิจที่ภารกิจก่อนนั้นเนี่ยคือเราเล่นแบบจัดเต็มอะเราไปแบบคุ้มๆใช่ไหมแต่รอบนี้เหมือนเหมือนแบบให้มีแค่เนี้ยน่าจะแป๊บเดียวปะภารกิจเนี่ยดูทรงแล้วก็คือสังหารสังหารตัวการบอสตัวสุดท้ายของเราใช่ไหมท่านผู้การท่านเจ้าของโปรเจกต์คาเครน The Kraken เนี่ยเราอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็คือเนี่ยคฤหาสน์ที่แสนจะงงงวยใช่ไหมถ้าจำชื่อ part ไม่ผิด โอเคอันดับแรกเลยเราต้อง อ่า ไล่ tag ก่อน อันนี้ผมจะเล่นแบบคุ้มๆนะคุ้มๆก็ดูทรงแล้วมันน่าจะแป๊บเดียวปะ น้อยมาก
Over there! The courtyard!
ๆเฮ้ยเดี๋ยว
Get him before he slips away!
เฮ้ยมันมาแล้ว คือมันให้เราฆ่าใช่ไหม ถ้าไม่ฆ่าไม่ทันนี่ก็คือ ก็คือไม่ทันอะ ระยะประมาณสองร้อยเมตรผมตั้งสโคปไว้ที่สองร้อยเมตรนะ ปิดประตูปิดประตูปุ๊บโดนปั๊บ ปิดปั๊บโดนปุ๊บปิดปุ๊บโดนปั๊บ โอ้โหเข้าไปที่ ที่ตาขวาไอ้ตาซ้ายปะ อันนี้เขาเรียกว่าเข้าตากรรมการอุ้ย achievement ถึงกระเด้ง
Aye, away you go, good riddance.
There's plenty more where he came from.
เดี๋ยวนะตัด cutscene นี่คือจบเลยปะเนี่ย
So, what next?
Well, Charlie here owes me a drink, and Paris won't liberate itself.
And after we single-handedly liberate Paris?
Who knows? War's not over yet.
อย่าบอกนะก็คือ part นี้ผมเล่นกี่วิเนี่ย <laughs> ถึงหนึ่งนาทีหรือเปล่า เฮ้ยผมก็ไม่รู้ไงว่ามันจะ สั้นขนาดนี้นะ คือพับโปรเจกต์เลยไหมหรือยังไง
Operation Kraken and Abelard Moeller are no longer a threat to the Allied war effort. Awaiting new orders for Lieutenant Carl Fairburne.
ว้าวผมรอภาคต่อไป ไม่ไหวแล้วดิ นะ Achievement เด้ง แปลว่า complete complete the campaign ก็คือจบ แล้วนะครับผม อุ๊ยไม่รู้มีลิขส่งลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่านะก็คือ end credit ขึ้นอย่างนี้นะ ก็เป็นเกมที่ดีและเกมก็สนุกมากๆนะครับผมปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับผม เราเล่นจบแล้ว โอเคก็ว่าทำไมมันมี mission เดียวแล้วแบบดาวดวงเดียวอย่างนี้นะ แล้วก็ปลดล็อกอะไรเนี่ย skin เหรอ ปลดล็อกนู่นนี่นั่นมากมาย เอาละโอเคครับผม ก็จบไปสำหรับ อ่า โปรเจกต์ Sniper Elite ห้า Fangs นี้นะครับผม มันสนุกจริงๆ ผมบอกเลยว่า คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผม ถ้าใคร สนใจหรือว่าอยากจะไปลองเล่นด้วยตนเองนี่สามารถไป หาซื้อได้ใน Steam นะ เพราะผมซื้อใน Steam หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็อาจจะมีนะครับผม อุดหนุนของแท้กันนะครับผมทุกคน นะ ผู้พัฒนาเขาจะได้มีกำลังใจในการพัฒนาเกม ดีๆออกมาแบบนี้ เกมดีๆแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรก็รอติดตาม กันได้เลยนะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง THE KRIT STORY ด้วยนะครับผม ก็ ฝากช่องด้วยนะครับผม มีเกมอีกมากมายเลยที่ผมเล่นเอาไว้นะ ไม่ใช่แค่โปรเจกต์ Sniper Elite เท่านั้นนะครับผม มีเกมอีกเยอะแยะมากมายเลยที่ผมเล่นเอาไว้ แล้วก็ในอนาคต และตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ในการ สตรีมมิ่งเนาะ หรือไลฟ์นั่นเองนะครับผม เป็นเกม Dragon Hair นะครับผม ไปฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผม ก็สุดท้ายนี้ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดเล่นไม่ถูกใจใครหรือว่า ใช้คำพูดอะไรที่อาจจะไปกระทบกระทั่งกับใครบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับผม ทุกอย่างเป็นไปเพื่อความบันเทิงนะ เป็นการแสดงเฉยๆ <laughs> โอเคนะ โอเค ไปหาซื้อหาดาวน์โหลดกันได้ หรือว่าใครไม่สะดวกที่จะซื้อมาเล่นเองก็ผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะ ถ้าเกิดชอบเลยอยากให้เห็น เอออยากดู เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น mission ที่เป็น ดี แอล ซี เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน เป็น mission ที่เป็น ดี แอล ซี อ่า อันนี้เราจบไปแล้วเนาะ mission ที่เป็น ดี แอล ซี นะ ถ้าใครอยากดูจริงๆอ่ะ คอมเมนต์มาได้เลย ผมจะซื้อมาแน่นอน ซื้อมาเล่นให้ดู นะ ทุกๆภาคเลย ทุกภาคจะมี ดี แอล ซี หมดเลยนะ กดผิดกดผิด ซึ่งผมก็ ไม่ได้ซื้อมาสักภาคนะ แต่ว่าใครอยากดูจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดผมคอมเมนต์ขอกันเข้ามาเยอะๆ หรือว่ากดไลค์เยอะๆเนี่ย ผมจัดให้แน่นอนนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ช่อง THE KRIT STORY ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่เกมหน้าเนาะ บุยบุยดิ บุยบุยมันจุ๊บจุ๊บอะไรล่ะ